เวลาปฏิบัติงานของข้าราชการคือข้อใดครับ ข้อสอบจริงกรณีพิเศษข้อสอบจริงท้องถิ่นด้วย ถามซ้ำนี่ เอาคนสิไปสอบเป็นคู่สิตอบได้บอเวลาปฏิบัติงานของข้าราชการคือข้อใด มีสามสิบห้าท่านที่ตอบถูกนะครับ ทุกท่านครับส่วนใหญ่ที่ตอบสีแดงเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เวลาเคารพธงชาติใช่ไหมครับนั่น ผู้ลังคนดีตอบตอบเก้าโมงอ่ะขันมีสิบโมงหนูตอบสิบโมงค่ะหนูตื่นสิบโมงผู้ละค่ะบ่ได้ดิ นะฮะแปดโมงครึ่งถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นี่คือข้อสอบจริงที่เคยออกมาแล้วแต่เชื่อไหมฮะแสดงว่ามีคนบรรจุสอบผ่านอยู่สามสิบห้าคนนะฮะอีกห้าสิบคนนี่ไปแล้วได้ไปแล้วได้บัตรเนี่ย เออ ไปครับไปครับสู้ครับสู้ครับข้อใดไม่ได้หมายถึงภูเขาครับนี่คือข้อสอบที่เคยปรากฏจริงอยู่ในภาคกมาก่อนนะครับ ข้อสอบจริงที่เคยปรากฏอยู่ในภาคกมาก่อนพูดถึงข้อใดไม่ได้หมายถึงภูเขา ห้าวินาทีสุดท้ายพร้อมครับพร้อมครับทุกท่านพร้อมครับ สาม สอง หนึ่งครับ นะฮะ ทุกท่านครับ รู้ไหมทำไมคนสามสิบเก้าคนถึงตอบสีฟ้า เพราะทุกคนไม่รู้จากคำนี้ก็เลยตอบคำนี้ แต่บางคนไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับแต่สีเขียวยังไงมันก็ต้องหมายถึงอะไรครับ พยมแปลว่า ท้องฟ้านะครับ ซึ่งมันผิดแน่ๆบางข้อเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่ข้อนี้ฉันมั่นใจอ่ะมันจะเป็นข้อสอบแบบนี้นะครับต้องเดาดีๆนะฮะ โอ้โหคะแนนมีเปลี่ยนได้เลยนะครับ ฤาษีเลี้ยงลิงหมายถึงข้อใดนี่คือข้อสอบประมาณสักปีห้าแปด ห้าเก้า ข้อสอบบรรจุนะครับ ฤาษีเลี้ยงลิงครับ ข้อสอบที่เป็นเรื่องของสำนวนจะออกข้อสอบประมาณปีละหนึ่งข้อ เอาละครับเร็วๆเร็วๆจะหมดเวลาแล้วครับ ผู้ที่เลี้ยงเด็กซุกซนหรือปกครองคนหมู่มากที่ไม่อยู่ในระเบียบนะครับเรื่องของสำนวนนะฮะออกข้อสอบนะครับออกข้อสอบทุกปีด้วยนะฮะ คำลักษณะนามของชฎาคือข้อใดข้อสอบภาคกนะครับ เรื่องลักษณะนามนะฮะปรากฏทั้งในภาคกและภาคขอนะฮะ คำลักษณะนามของชฎาคือข้อใดครับ อันนี้ผมเอาข้อสอบจริงๆไหมทุกท่านได้ลองดูกันเลยนะฮะ มีเจ็ดคนที่ตอบถูกครับเรียกเป็นหัวนะครับ ทุกคนครับ เอาดีๆนะข้อไหนที่เราไม่เป๊ะเนี่ยเราต้องฝึกทำข้อสอบเยอะๆนะครับ และข้อนี้เคยเป็นข้อสอบจริงมาแล้ว นั่นก็คือเกี่ยวกับการเรียงคำในพจนานุกรมซึ่งทุกท่านเคยเขียนบรรณานุกรมสำหรับการทำวิจัยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแค่นี้ง่ายๆเลยต้องตอบได้การเรียงคำในพจนานุกรมเริ่มต้นด้วยกอไก่ถึงฮอนกฮูกครับตามอักษรอยู่แล้ว สมานครับสอเสือขึ้นต้นเหมือนกันเลยแต่ดูตัวที่สองสี่มอม้า ใช่ไหมสมายเนี่ยไม่ได้แล้วนะฮะเป็นสระและตัวสระอยู่อยู่ท้ายๆเลยนะครับออ่างกับมอม้ามอม้ามาก่อนนะฮะมอม้ากับยอยักษ์อะไรมาก่อนครับ มอม้านะฮะผู้ลางคนขออนุญาตค่ะก็เอ๋ยกอไก่ก็ไข่ในเล้าอยู่ดิ กับบ่เคยนอกับบ่คองบ่คือปันไดนอ อ้าวข้อต่อไปครับข้อต่อไปเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับนี่คือข้อสอบจริงครับ ให้เวลาคิดยี่สิบวิครับ ตัวละครใดเคยมีแม่เลี้ยงเป็นยักษ์ ง่ายๆครับข้อสอบนี้เคยเป็นข้อสอบจริงมาแล้วครับ ผมบอกเสมอฮะอย่าคิดไปเองครับต้องอาศัยความมั่นใจในการกาแล้วก็ตอบนะฮะ หมดเวลาครับ สี่สิบแปดคนมั่นใจครับห้องจนเอ็นข้อขึ้นจังได้ก็ตอบสุดสาคร ผมถามเนี่ยถอดสุดสาครมีแม่ครับผมแม่จริงๆนะฮะแต่ว่าสุดสาครแม่เขาเป็นใครครับ นางเงือก มูเจ้ามีโลกไว้เด็กน้ำเขาบ่เนี่ย เคยเบิ่งกันไว้เด็กน้ำเขาบ่เนี่ย โอ้ยเนาะพระสังสิครับโดนยักษ์จับไปเลี้ยงใช่ไหม เออ อันพระรามกับหนุมานนี่เบิ่งสำนักไหนนอนี่เนาะ หรือฟังวิทยุเอา โอ้ยเนาะ เอาบวากันสู่เขาบานเฮามันแรงพี่น้อง อ่าสู่เขาบานเฮามันแรงสารคามนามบ่ตองไปข้อใดเป็นนฤคหิตสนธิครับนี่คือเป็นวิชาเอก บางท่านอาจจะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ใช่วิชาเอกนะครับนี่เป็นวิชาเอกสำหรับคนที่อยู่เอกวิชาภาษาไทยนฤคหิตสนธิคือการนำเอาภาษาบาลีสันสกฤตมาทำการเชื่อมกันโดยการใช้สอเสือแล้วก็ตามด้วยตัวอักษรนฤคหิตซึ่งข้อนี้ง่ายมากสังเกตคำง่ายๆที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าสังสำและสันนะฮะสามตัวเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยทันทีครับผู้ละคนตอบแน่นอนเลยสีน้ำเงินนิรภัยพะนะแต่บอกฟังได้วังหนึ่งอะนะตอบสังหรณ์นะฮะ นี่เขาเรียกว่านิฤคหิตสนธินะครับง่ายๆนะครับต่อไปครับข้อใดเขียนถูกต้อง สาธุเด้อผู้ใดตอบข้อนี้ถูกนะครับเด้อ สู่เขาสู่เขา ข้อสอบประเภทนี้ออกหนึ่งข้อ ข้อสอบประเภทนี้ออกหนึ่งข้อ การเขียนคำให้ถูกต้องเกล็ดความรู้คลินิกคัมภีร์และเกล็ดปลา เอาขอจะขอหนึ่งเอา เฉลยครับเกล็ดปลานะฮะ ทุกท่านดูทว่าเกล็ดความรู้สิถ้าเป็นเกล็ดลอลิงเนี่ยมันก็คือเกล็ดไงฮะโอเคปะ แต่ถ้าเป็นเกร็ดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยคลินิกต้องเป็นกอไก่นะครับไม่ใช่คอควาย คัมภีร์ครับพระถังซัมจั๋งขี่อะไรครับ ขี่อะไรฮะไปชมพูทวีปเพื่อไปอัญเชิญคัมภีร์พระไตรปิฎกขี่อะไรครับ ขี่ม้านะครับเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนมอม้านะฮะไม่ตอบขี่อย่างบู้บางนึงอะนะ โอ้ยขันจิว่ามีเครื่องบินต้องตอบขี่เครื่องบินบุรคาได้ไหมยางก็ยากปานนันแท้ ข้อต่อไปครับ ข้อใดเขียนถูกต้องครับ คลินิกเกร็ดปลาคุกกี้อุบาทครับ เอาขอได้เอาขอได้เอา เอาเร็ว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  หมดเวลาครับอุบาทนะครับคลินิกบอกแล้วต้องเป็นกอไก่เกล็ดปลาต้องเป็นลอลิงนะฮะถ้าเป็นเกร็ดเนี่ยตัวนี้เป็นความรู้คุกกี้ไม่จำเป็นต้องใส่ไม้โทครับเพราะคออุกอคุกก็อ่านว่าคุกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่นะฮะ โอ้มีการเปลี่ยนอันดับขึ้นมาแล้วครับอีกสิบข้อสุดท้ายข้อใดต่อไปนี้เป็นสระเดี่ยวทั้งหมดครับสระเดี่ยว ตรงข้ามกันกับสระประสม สระประสมจะมีอยู่สามตัวคือสระเอียสระเอือและสระอัว เรามีหลักการในการท่องว่าเมียเบื่อผัว สระเอียสระเอือและสระอัว เพราะฉะนั้นสระเอียเกิดจากสระอีบวกสระอาสระอีบวกสระอาก็จะเป็นเอีย สระอือบวกสระอาก็เป็นเอือสระอูบวกสระอาก็เป็นอัว นี่คือสระ ประสมเพราะฉะนั้นข้อไหนที่มีเอียเอืออัวเราจะไม่ตอบข้อนั้นอย่างเช่นสีแดงคำว่าก๋วยเตี๋ยว คำว่าเที่ยวในสีเหลืองแล้วก็สีเขียวคือคำว่าชวนนั่นเองนะครับ ข้อใดเป็นภาษาบาลีครับ ภาษาบาลีเกี่ยวข้องกับพระ ภาษาบาลีนิยมใช้ตัวเดียวคือสอเสือเท่านั้น ภาษาบาลีจะไม่มีรอหัน และภาษาบาลีจะไม่มีคำควบกล้ำแค่นี้เองครับ ตอบถูก เคยไปสวดมนต์ไหมฮะ เราเคยได้ยินพระสวดว่าอิติปิโสพระควราอรหัง เราไม่เคยนะฮะเพราะว่าอิติปิโสคือไม่มีคำควบกล้ำเลยนะฮะ อันนี้หลักการง่ายๆเนาะอันนี้นี่ผมไปเร็วนิดนึงนะฮะไม่มีเวลาลงรายละเอียดนะครับ จังหวัดใดไม่ติดแม่น้ำโขงนี่มั่นใจแห้งคอนี่จังไดก็ตอบถูกแล้ววะ โอกาสของเรามาถึงแล้วครับนั่นคือวิชาความรอบรู้ครับ มั่นใจแห้งคอนี่จังไดก็ตอบถูกพี่น้อง หนูตีละกาตอบก่อนหมู่เลยค่ะเชียงราย เทิงห้องข้อกากบักคักเอ็นข้อกระขึ้นหนูมั่นใจแน่ๆค่ะหนูกากอนหมู่ จังหวัดใดไม่ติดแม่น้ำโขงเฉลยครับ ตอบครับผมตอบครับ อุดรธานีครับ สามสิบห้าคนตอบเชียงรายและผมอยากจะขอสัมภาษณ์สองท่านที่ตอบจังหวัดเลย ว่าท่านคิดอะไรอยู่ เคยไปเชียงคานน้ำเขาบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยไปหลายกับไกลสุดกับเชียงยืนนี่ล่ะค่ะ บ่ฮอดดอกค่ะเชียงคานน่ะนะ ไปเที่ยวน้ำเขาแน่เด้อน่ะนะ นะครับ เชียงรายติดนะ ข้อใดเป็นคำมูลคำมูลแปลว่าพื้นฐานดั้งเดิม คำมูลคือคำที่แยกไม่ได้จบครับ คำมูลไม่สามารถแยกออกจากกันได้เป็นคำชนิดนั้นเลย เป็นคำดั้งเดิมไม่ว่าจะมาจากภาษาอะไรก็แล้วแต่ ตอบข้อใดมุเจ้าว่า คำมูลนะฮะอ่ากะทินั่นเองนะครับก็คือคำที่แยกไม่ได้นะครับ ข้อเอาละครับมาแล้วครับ ข้อสอบจริงครับ ครูกรุงเทพครูกทม ต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบคือข้อใดครับ ง่ายๆฮะ เบเบเลยครับเบสิกมากเลยฮะข้อนี้ ยักไหล่ก็ตอบได้ครับ ต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบครับ ด้วยความมั่นใจฮะ ขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ตอบต้นรวงข้าว ท่าน น่าจะคุ้นชินกับต้นรวงข้าวมาโดยตลอด นะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นขวดเล็กหรือขวดใหญ่ฮะ โอ้ยเคยได้ยินแต่น้ำรวงข้าวอันนี้ต้นรวงข้าวปานนั้นเจ้าก็ยังตอบอยู่เนาะ ต้นรวงทองแล้วก็ต้นราชพฤกษ์นะฮะต้นรวงพฤกษ์นะครับ สีประจำพระองค์ก็คือสีเหลืองเช่นเดียวกันต้นราชพฤกษ์เป็นของรัชกาลที่เก้าแล้วยังเป็นต้นไม้ประจำ ประเทศด้วยนะครับก็คือต้นราชพฤกษ์นั่นเองนะครับ ต่อไปครับยี่สิบห้าครับสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันทรงเป็นลำดับองค์ที่เท่าใดครับ ทุกคนเกิดอาการเป็นสีคุ้นๆแล้วครับ ต้องมีสักข้อที่เป็นของเราครับ เพราะเราไม่ได้เอาใจใส่โลกและสังคมขนาดนั้นนะฮะ มาเลยครับมาแล้วครับมาแล้วครับตอบแล้วฮะ เร็วครับเร็ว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  สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันทรงเป็นองค์ลำดับที่ยี่สิบนะครับ สู่เขาครับสู่เขาครับ ไปครับไปครับผู้ให้กำเนิดคำฮิตในหมู่วัยรุ่นว่าสตรองคือใครครับสตรองครับสตรองอุ้ยนี่ผู้ใดเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวเนี่ยผู้ใดเบิ่งรายการนี่ ต้องหู้จักละเนาะ โอ้ยบอดอกค่ะหนูเบิ่งแต่ไม่หมดหนีค่ะ หนูบ่มีโอกาสได้เบิ่งรายการอย่างสีน้ำเขาดอกค่ะ เออ ถูกต้องครับผมขอบคุณทั้งสองท่านที่ตอบมาชาและอีกสองท่านที่ตอบคริสหอวังด้วยนะฮะ ท่านต้องเริ่มดูทีวีแล้วนะครับ อืมอ่าข้อต่อไปครับ ความรอบรู้ออกข้อสอบนะฮะข้อใดเป็นภาษาสันสกฤตครับ ภาษาสันสกฤตมีลักษณะพิเศษต่างจากภาษาบาลีภาษาสันสกฤตนะครับนิยมจะใช้สออื่นๆที่ไม่ใช่สอเสือด้วย นะครับภาษาสันสกฤต จะตรงข้ามกันกับภาษาบาลี ภาษาบาลีชอบจะใช้ลอจุลาเออภาษาบาลีชอบตัวตามเช่นกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าตามกันไปแบบนี้ ภาษาบาลีชอบใช้ตัวซ้ำเช่นยอผู้หญิงเหมือนกันอย่างเช่นคำว่าสัญญาอัตตาตอเต่าเหมือนกันนะครับอิทธิทอทหาร ทอธงต่อกันไปแบบนี้นะฮะ โอเค อันนี้บางส่วนเป็นวิชาเอกนะครับผมเอามาเล่าให้ฟังแต่ว่าไม่มีเวลาที่จะได้พูดคุยกันนะครับสระดังกล่าวนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรครับ สระอะไรครับ ถ้ามันมีสระอูหนูก็ตอบสระอูค่ะ แต่ว่านี่คือข้อสอบนะฮะ เราเรารู้ในความในการรับรู้ของเราเรารู้ว่ามันคือสระอูแต่ว่าชื่อเรียกของมันคือ อ่าตีนคูเห็นไหม บางอย่างเนี่ย ข้อสอบง่ายๆที่เขาจะชอบเอามาออกกันนะครับยี่สิบเก้าข้อใดมีคำเป็นครับ คำเป็นก็คือคำที่อยู่ในถ้าไม่มีตัวสะกดคือสระเสียงยาวแล้วก็สะกดด้วยแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่เกลแม่กง ถ้าคำตายก็คือใช้สระเสียงสั้นแต่ถ้ามีตัวสะกดดูว่าอยู่ในแม่กกแม่กบและแม่กด ข้อนี้ง่ายๆครับเฉลยตอบข้อ แสงนะครับนะอันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานนะครับข้อสุดท้ายครับข้อใดเป็นประโยคความเดียวครับ ง่ายๆครับถามตัวเองซิประโยคความเดียวจะต้องมีหนึ่งอย่างเท่านั้นนั่นคือประธานหนึ่งและกริยาหนึ่งเท่านั้นครับคิดแค่นี้เองครับ ประโยคความเดียวจะต้องมีประธานหนึ่งตัวและกริยาหนึ่งตัวเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นพ่อและแม่กินข้าวเป็นประโยคความเดียวได้หรือไม่ ไม่ได้เพราะมีประธานมากกว่าหนึ่ง มีหลักการสังเกตง่ายๆครับประธานหนึ่งตัวกริยาหนึ่งตัวเท่านั้นสิ่งสิ่งเดียวและทำแค่อย่างเดียวเท่านั้นฮะข้อนี้เฉลยครับตอบข้อ ถูกต้องครับฉันไปตลาดคนเดียวฉันฉันไปตลาดนะครับและนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ได้รับรางวัลที่สามได้แก่ติดรอบแรกสาธุคนไหนฮะยกมือหน่อยโอเคครับอยู่ทางด้านนั้นปรบมือด้วยกิติครับคนไหนกิติครับโอ้อยู่ทางด้านนั้นและอันดับหนึ่งครับเสียงปรบมือให้กับสมหญิงฮะคนไหนครับสมหญิงโอเคครับยอดเยี่ยมมากนะครับเดี๋ยวตอนท้าย